สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมานะคะ แล้วก็ท่านสามารถติดตามช่องนี้ได้ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะ วันนี้เราจะมาแชร์ แล้วก็จะมาแนะนำแบ่งปันไพ่ Oracle และก็ไพ่ทาโร่ แต่คลิปนี้จะเป็น Oracle ก่อนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็น Oracle ชื่อว่าอะไรเอ่ย เป็นสำรับไหนดีนะ อืม เอาเป็นสำรับนี้ก็แล้วกันนะคะ พบกับสำรับนี้เลยค่ะ Wishcraft The Magic Start Here Wishcraft Oracle เป็นบัตรการ์ดคำแล้วก็มีรูปภาพด้วยนะคะ เป็นของคุณเซซี่เดอมาโกนะ Wishcraft ก็คือเวทมนต์แห่งการขอพร หรือว่าการใช้เวทมนต์ในการขอพร คือไพ่ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่สิบ การ์ดค่ะ มี สี่สิบ ใบ การ์ดจะมี สี่สิบ ใบนะคะ ซึ่งเป็นการ์ดที่น่ารักค่ะ ราคาก็ถูกนะคะ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยก็ สามร้อยแปดสิบแปด บาทเองเลยนะคะ เป็นค่ายล็อกพูค่ะ ความหมายของไพ่คือทุกคนน่ะชอบขอพรใช่ไหมคะ วิธีการใช้การ์ดนะคะ เราทุกคนเนี่ยชอบที่จะขอพร แล้วก็มีพรให้คุณทั้งหมด สี่สิบ ใบ พร้อมกับคำดีๆ คำวิเศษ พรวิเศษที่คุณจะที่จะมาผลักดันหรือจะมาเชียร์คุณ หรือเป็นพรที่จะมาสนับสนุนคุณ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะ ด้านหนึ่งของการ์ดจะเป็นคำอวยพรนะ ว่าคุณจะได้พรอะไร ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรูปภาพที่สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ ในความปรารถนาที่คุณต้องการนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่าไพ่มีคำอวยพรอะไรบ้าง เริ่มต้นใบแรกเลยนะคะ ใบแรกก็เป็น The Magic Circle Magic Start with me เรามาเริ่มต้นได้เลยนะ เริ่มต้นแห่งเวทมนต์นะ ไพ่ใบแรก เนี่ยแหละค่ะ ด้านหนึ่งเนี่ย ก็รูปการ์ดก็ จะเป็นรูปดวงดาว เป็นรูปแบบเมจิกอะค่ะ เป็นค่ะ เป็นความเป็นดาวระยิบระยับนะ แล้วก็เป็นดอกไม้ แล้วก็มีตัวหนังสือสีทองนะคะ เป็นคำให้พรของคุณ หรือพรที่คุณขอไว้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ แล้วก็ เวทมนต์ที่วิเศษเนี่ยนะคะ จะมาแจกพรอะไรให้กับคุณ ถ้าหากว่าคุณได้เลือกการ์ดใบนั้นๆขึ้นมานะคะ มันเหมาะสำหรับการที่ เรา มีความคิดดีๆ มีพลังงานดีๆ ในการที่เราคิดนึกคิดอะไรอยู่ใน อยู่ในความรู้สึกว่าเราอยากจะได้อะไร เราปรารถนาอะไร นะ เนี่ยค่ะ เป็นคำอวยพรนะคะนะ อ่ะ เปิดให้ดู ไปเรื่อยๆนะคะว่า พรที่ขอ พรที่ขอไว้ได้อะไรบ้าง ไพ่แห่งเวทมนต์นะคะ เป็น Oracle จะให้พรอะไรกับคุณ ปีนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น เอาละทีนี้เดี๋ยวมาดู หน้าไพ่กันเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะเปิดหน้าไพ่ให้ดูทีละใบนะคะ นี่ อันนี้ก็คือ เป็นรูปขวดนะคะ ไพ่ก็บอกว่า I I can create magic anytime I wish พรจะทำให้คุณน่ะสมปรารถนา ในเวลาอันไม่นานนี้นะ คุณจะได้รับการร่วมมือจากเพื่อน ของคุณหลายๆคนสนับสนุนคุณนะ คุณสามารถให้ความรัก กับสัตว์เลี้ยงของคุณ ความฝันของคุณจะเป็นจริง ถ้าหากว่าคุณพยายามมากพอ คุณจะมีความสุข นะ ไพ่บอกว่าคุณจะมี จะเกิดขึ้นอ่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ในปีนี้ ให้คุณโฟกัส เกี่ยวกับพลัง คุณมีพลังงานที่ดีนะคะ ที่คุณจะโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะได้รับข้อความดีๆจากธรรมชาติ อืม จะช่วยรักษาและเยียวยาคุณ อืม ประมาณนั้น คุณสามารถที่จะขอพรอะไรจากดวงดาวก็ได้ หากคุณยังต้องการหรือว่าภาวนาหรือพยายามอะไรแบบนี้นะคะ คุณไม่สามารถที่จะรู้ได้หรอก ว่าอะไรกำลังจะมาหาคุณ ว่าคุณในเวลานี้คุณจะได้หลายสิ่งหลายอย่าง อ่ะ ก็ดูภาพสวยๆต่อไปแล้วกันนะคะ ค่ะ Wishcraft นะคะ Wishcraft Oracle เวทมนต์แห่งการขอพรนะคะ ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขแล้วก็ได้ขอพรกับ Oracle สำรับนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย